รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นานนับพันพันปีมาแล้วที่ทิวเขาสันกาลาคีรีตั้งตระหง่านพาดผ่านกลางแผ่นดินมลายู เฝ้าดูเหตุการณ์เรื่องราวนับร้อยพัน ที่เคลื่อนผ่านไป อย่างสงบนิ่ง เทือกเขาอันสลับซับซ้อนทอดตัวยาวตั้งแต่จังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาสงขลาไปจรดทะเลอันดามัน เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำห้าสายที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวมลายูในอดีต มีทิวเขาแยกออกทางด้านตะวันออกราวกับง่ามนิ้วมือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้เกิดพื้นที่ซึ่งมีหุบเขาที่มีลำน้ำผ่ากลางไปออกทะเลถึงสี่หุบด้วยกัน เกิดเป็นที่ราบลุ่มในหุบเขาที่กว้างสามารถทำการเพาะปลูกได้ ลุ่มน้ำปัตตานีเป็นที่ราบกว้างใหญ่เริ่มตั้งแต่เขตจังหวัดยะลาไปยังจังหวัดปัตตานี ลุ่มน้ำปัตตานีนี้เองที่มีการตั้งเป็นถิ่นฐานบ้านเมืองมาตั้งแต่อดีตกาล
บริเวณคาบสมุทรมาลายูเนี่ยในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีกลุ่มชนหลายชาติพันธุ์มากๆนะคะก่อนที่ชาวมาลายูจะเข้ามาซะอีกเรามีกลุ่มชนอย่างเช่นพวกออสตราลอยนะคะนิกริโตเมลานิซอย มองโกลอยใต้หรือว่าอะไรพวกนี้เข้ามาอยู่อาศัยแล้วนะคะเป็นเป็นหลายพันปีแล้วจากการสำรวจเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เก่าที่สุดเนี่ยก็คือน่าจะอยู่ในแถบพื้นที่อำเภอทานโตนะคะจังหวัดยะลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่แบบมีภูเขาหินปูนนะคะซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการที่อยู่อาศัยของคนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ดังนั้นพวกที่อยู่ในภายในภายใน inner land เนี่ยเราก็เรียกว่ากลุ่มนี้เป็นพวกชาวถ้ำ อืมมีวิถีชีวิตของเขาเหมือนว่าเออวิถีชีวิตของพวกชาวถ้ำเนี่ยก็คือเอ่ออยู่ภายในแผ่นดินนะคะแล้วก็เอ่อหาของป่าล่าสัตว์หรือว่าอะไรพวกนี้ไปในขณะที่โปรโตมาลายูเนี่ยนะก็จะอยู่เป็นลักษณะของชาวน้ำคืออยู่ติดชายฝั่งทะเลแล้วก็อยู่แบบเอ่ออยู่ในแถบเกาะต่างๆดังนั้นก็มีวิถีชีวิตแบบชาวน้ำเลยนะคะก็คือเป็นชาวประมงจับปลาจับอะไรพวกนี้แต่ทั้งสองกลุ่มเราพบหลักฐานว่ามีการ เอ่อติดต่อสัมพันธ์กันแลกของกัน อืมดังนั้นทั้ง ชนชาวถ้ำและชนชาวน้ำมีความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่ามีการแลกของกันในสิ่งที่สิ่งที่เขาต้องการหลังจากนั้นเนี่ยจึงค่อยๆคลี่คลายอพยพลงมาซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะมีการผสมปนเปกันกับพวกโปรโตมาลายูที่เข้ามาใหม่ด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนกลุ่มเดิมก็ได้ค่อยๆอพยพลงมาลงบริเวณพื้นที่ราบนะคะหลังจากนั้นก็มาอยู่อยู่แถวท่าสาบก็ยังอยู่แถวจังหวัดยะลาอยู่เหมือนเดิม
ที่ถ้ำศิลป์ตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลา มีภาพเขียนสีบนผนังถ้ำสองด้าน ผนังถ้ำด้านตะวันออกเป็นกลุ่มภาพคนเป่าลูกดอกและยิงธนู ด้วยภาพเขียนสีดำ และมีภาพเขียนสีสภาพค่อนข้างลบเลือนมาก เป็นภาพสัญลักษณ์และรูปลักษณ์สันนิษฐานว่าเป็นภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ส่วนผนังถ้ำด้านทิศตะวันตกเป็นภาพเขียนสีแสดงภาพพระพุทธเจ้าและพุทธประวัติบางตอน หลักฐานอื่นๆที่ขุดพบในถ้ำและเพิงผาถ้ำศิลป์บ่งบอกการอยู่อาศัยและประกอบกิจกรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ส่วนที่บันนังสตาและเบตงจังหวัดยะลาก็พบหลักฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อาศัยอยู่มาก่อนแล้วทั้งสิ้น ลังกาสุกะ จากชุมชนเมืองท่าเล็กๆของชาวพื้นเมืองที่สันนิษฐานว่าตั้งขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่เจ็ด เติบโตขึ้นเป็นชุมชนศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรม โดยอาศัยเส้นทางทางทะเลและแม่น้ำปัตตานีเป็นหลัก ชาวลังกาสุกะดั้งเดิมในยุคต้นนับถือลัทธิบูชาวิญญาณบรรพบุรุษและผีเจ้าป่าเจ้าเขา หรือที่เรียกว่า Animism เฉกเช่นเดียวกับผู้คนและชุมชนในยุคสมัยโบราณในแถบอื่นๆ
นับถือผีในที่นี้ไม่ได้เป็นผีจูออนนะ ไม่ได้เป็นผีแบบว่าผีแบบสมัยไหนสมัยใหม่เนาะเป็นผีแบบผีธรรมชาติ เรานับถือธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง เรามีธรรมชาติ เรามีเทพเจ้าคุ้มครอง ต้นไม้ใหญ่ แม่น้ำลำธารแม้แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ เวลาคุณจะตัดต้นไม้ใหญ่ คุณต้องทำพิธีขอเทพเจ้าใช่ไหมขอเทพที่คุ้มครองต้นไม้ต้นนี้ ถึงแม้ว่าเราจะรับศาสนาเข้ามาแล้วก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาฮินดูหรือว่าอะไรเงี้ย แต่สิ่งเหล่านี้มัน มันอย่างลากลึกอยู่ในอยู่ในจิตวิญญาณของแบบคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้
จนเมื่อมีการพัฒนาเส้นทางที่ใช้ช้างเป็นพาหนะ เพื่อข้ามคาบสมุทรระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ทำให้เกิดการหลั่งไหลเข้ามาของสินค้าและวัฒนธรรม
ในยุคที่ก่อนหน้านั้น ยุคก่อนลังกาสุกะนะคะ ก็คือว่ามันมีเรื่องของการค้าระหว่างสองมหาสมุทร ก็คืออินเดีย มหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้ ก็คือสองอารยธรรม หมายถึงว่าทางนี้ฝั่งนี้เป็นจีน ทางนี้ฝั่งทางตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นอินเดีย เขาข้ามไปมาหาสู่ถึงกัน ด้วยการค้า ตั้งแต่ต้นพุทธกาลเราๆตั้งแต่พุทธศตวรรษที่หนึ่งที่สองมาแล้ว แล้วมีหลักฐานที่สำคัญเลยก็คือระหว่างข้ามคาบสมุทรสองฝั่งก็คือที่แถบคอคอดกระแถวแถวเขาสามแก้วต่อเนื่องกับระนอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจากชายฝั่งทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่แม่น้ำกระบุรีลงมาจนถึงราวๆบูจังแวเลมันก็คือเส้นทางที่สามารถเดินข้าม ไม่จำเป็นจะต้องไปอ้อมแหลมปลายแหลมมาลายูนะแล้วตรงตรงช่องแคบมะละกาก็จะต้องมีโจรสลัดหนึ่งก็คือช้าสองต้องฝ่าฟันโจรสลัดไปเขาก็เลยใช้วิธีการข้ามคาบสมุทรกัน ชุดของการเดินทางพวกนี้ลังกาสุกะปัตตานีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปเคด้าเลยทีเดียว มันจะมีอีกกลุ่มเมืองใหญ่ขนาดใหญ่กลางแผ่นดินที่สำคัญมากอีกชุดหนึ่งก็คือที่ ยะลอที่เขาหน้าถ้ำหรือว่าที่เราเรียกว่าอำเภอยะหา นะคะในจังหวัดยะลา ตรงนั้นเป็นจุดช่องเขาที่สำคัญนะซึ่งเปรียบเทียบได้แล้วก็เจอโบราณวัตถุสำคัญอยู่ตรงนั้นก็อยู่ในระหว่างทางเรื่อยมาเนี่ยมันเป็นโบราณวัตถุที่เกี่ยวเนื่องอยู่ในสมัยเดียวกันเป็นกลุ่ม port polity ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า มีอำนาจทางการเมืองของกลุ่มของตัวเองสัมพันธ์กันโดยอะไรไม่ใช่เรื่องของระบบการเมืองที่ต้องไปปกครองกันนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของผู้ปกครองก็คือเป็นเมืองสองฝั่ง เป็นเมืองสองฝั่งอาจจะปกครองด้วยด้วยกษัตริย์สองสองพระองค์ก็ได้หรือสามสี่พระองค์ก็ได้ที่เป็นเมืองรัศมีเล็กๆอยู่แล้วก็อย่าลืมทางยะลอด้วยยะลาเพราะว่าเป็นเมืองกึ่งกลางเพราะฉะนั้นฉันคุมพื้นที่ส่วนกลางก็เป็นพื้นที่ของดีบุกด้วย คุมพื้นที่ทรัพยากรด้วยแต่พื้นที่ทรัพยากรก็ต้องออกทะเลพอไปสู่ไปสู่พ่อค้ากระจายสินค้าออกไปเพราะนั้นมันเกิดเกิดระบบที่มันต้องมีการเกื้อหนุนกันทั้งสามกลุ่มเมืองทั้งเมืองอันดามันฝั่งอันดามันที่แถวเคด้าไซบุรีเมืองตรงกลางแล้วก็เมืองริมฝั่งพื้นที่ทั้งสองฝั่งอ่ะยังไงก็ต้องเอื้อเอื้อเฟื้อกันเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะแบบออกทะเลฝั่งนี้ได้ถ้าหรือว่าออกได้ฝั่งเดียวมันก็ต้องออกทั้งสองฝั่ง
อิทธิพลการนับถือศาสนาต่างๆหลั่งไหลเข้ามาสู่ลังกาสุกะตามเส้นทางการค้าขายทางทะเลและเส้นทางข้ามคาบสมุทรนี้เอง หลักฐานแห่งการผสมผสานทางศิลปวัฒนธรรมปรากฏรูปรอยอยู่ในกลุ่มเมืองโบราณทั้งสามตั้งแต่ตะวันออกไปจรดตะวันตก กลุ่มเมืองโบราณยะรังแสดงถึงการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่ย้อนกลับไปได้ถึงพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด มีการขุดพบวัตถุสิ่งของที่แสดงถึงอิทธิพลของศาสนาฮินดูและพุทธศาสนา โดยเฉพาะที่บ้านจาเละอันเป็นเมืองเก่ายะรังในยุคสมัยที่สอง แสดงให้เห็นถึงการนับถือพุทธศาสนาที่ร่วมสมัยเดียวกันกับศรีวิชัย จากการพบชิ้นส่วนของพระพิมพ์ดินดิบและสถูปจำลองดินเผาจำนวนมาก บางชิ้นปรากฏหลักฐานมีจารึกตัวอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต ที่กล่าวถึงถ้อยคำมงคลทางพุทธศาสนา เศษภาชนะดินเผาชนิดต่างๆรวมทั้งเศษเครื่องถ้วยเคลือบสีฟ้าอมเขียวแบบเปอร์เซีย
ลังกาสุกะเป็นเมืองท่าภายในจะเห็นว่าจะเข้ามา ห่างจากชายขอบอ่าวปัตตานีเราๆเกือบยี่สิบกิโลเมตรยี่สิบกว่ากิโลเมตรประมาณนั้นนะคะ เห็นไหมครับว่ามันก็ไกลมันต้องล่องเรือก็คือต้องจอดสำเภาหรือว่าคุณต้องจอดไว้ที่ที่ปากอ่าวแล้วคุณต้องนั่งเรือเล็กเข้ามาเข้ามาในคลองต่างๆเนี่ยนะคะก็คือไม่ใช่แม่น้ำแม่น้ำปัตตานีปัจจุบันนะแต่ว่าเป็นคลองที่เข้ามาส่งตรงเข้ามาจนถึงตั้งแต่เมืองแรกๆแล้วก็เข้ามามาสู่ตัวเมืองที่จาเละนะคะที่บ้านวัดนะคะจาเละบ้านวัดแต่เมืองที่เป็นการค้าทางทะเลแบบนี้ทุกทุกเมืองอ่ะไม่ได้อยู่ริมทะเลหมดหรอกจะมาอยู่สมัยอยุธยาเท่านั้นอ่ะ ก็ที่เมืองปัตตานีหรือปัตตานีก็จะเป็นเมืองที่มาอยู่ริมอ่าวในสมัยอยุธยาเขาย้ายเมืองขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวของ ลังกาสุกะเองก็มีพื้นฐานที่ เรื่องทรัพยากรข้างในนะคะในเขตรามันขึ้นมาเนี่ย ดีบุกทั้งนั้นนะแล้วก็รามันจนจดทางทางเขตของ เขาทะลุนะคะที่เข้าไปทางบันดังสตาเข้ามาจนถึง ยะรมยะรมนี่ก็คือเบตงอะนะคะทั้งเส้นเส้นทางเหล่านี้ที่เข้าขึ้นเขาไปต่างๆนานาเนี่ยมันคือเส้นทางการค้าดีบุก แร่ธาตุนะคะแล้วก็พวกเครื่องเทศนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันรับกันเป็นทอดทอดออกมาหรือแม้แต่มันก็มีคำสั่งซื้อที่เป็นเรื่องของช้างก็มีการค้าทำให้เกิดคนเข้ามา คนจากกลุ่มต่างๆเข้ามามันนั้น หัวเมืองที่เป็นเมืองท่าทางการค้ามันจะไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันนะคะ มันจะเป็นกลุ่มคนหลากหลายที่เข้ามาแต่งงานมา เคลื่อนย้ายมามีการอพยพ ขยับขยาย แลกเปลี่ยนสินค้าก็มาตั้งหลักแหล่งตั้งหลักฐานมันก็มีแบบนี้ลักษณะการเป็นเมืองท่ามันจะเป็นแบบนี้
ทุกรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่จำเป็นต้องเป็นลังกาสุกะหรอกก็ ก็มีการปกครองในลักษณะของสมบูรณสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับก็คือมีกษัตริย์ปกครองนะครับเพราะว่ามีหลักฐานของเอกสารจีนหรือว่าอะไรเงี้ยพูดถึงพูดถึงด้วยนะคะว่ามีกษัตริย์ของลังกาสุกะนะคะแล้วก็มีอะไรนะมีการขึ้นช้างขี่หรือว่าอะไรพวกนี้ก็มองเห็นกิจวัตรของของกษัตริย์บ้างหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ก็คือ เป็นลักษณะของเนี่ยสมบูรณาญาสิทธิราชอยู่ละมีกษัตริย์ปกครองนะคะกษัตริย์ก็มีลักษณะของเอ่อเป็น อวตารของเทพอยู่แล้ว
จากเมืองโบราณยะรังล่องมาตามสายน้ำปัตตานีจนถึงบริเวณทุ่งกาโลเขาคูหาท่าสาบ อยู่ในท้องที่เขตอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญและร่วมสมัยกับแหล่งโบราณคดียะรัง ในเขตถ้ำคูหาพิมุก ได้พบพระพิมพ์ดินดิบจำนวนมาก ทั้งแบบศิลปะทวารวดีและศิลปะศรีวิชัยปะปนกัน โดยรูปแบบของพระพิมพ์เป็นพระพุทธรูปประทับบนปัทมอาสน์ ซึ่งเป็นแบบมหายาน เชื่อว่าชาวลังกาสุกะสมัยโบราณใช้ที่นี่เป็นสถานที่และการประกอบพิธีกรรม รวมถึงเป็นวิหารที่มีการสร้างพระพุทธรูปใหญ่น้อยขึ้นเพื่อบูชา
เหนือจากยะลางก็มาถึงยะหา คือที่เป็นยะลาปัจจุบันเนี่ย ที่มีถ้ำคูหาสวรรค์กับถ้ำที่ยะหาเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์คู่กันอยู่อะแต่ตรงนี้ที่ไอ้ที่ยะหายะลางมันเป็นชุมชนบนเส้นทางที่เรือ ที่มันแล่นตามลำน้ำมันจะเข้าไปจอดตรงนั้นเพราะเรือมันขึ้นไปได้ถึงตรงนั้นถ้าเหนือขึ้นไปมันขึ้นลำบากเรือเรือใหญ่ๆอะมันก็เป็นเรือเล็กๆแล้วต้องเดินไปตามเลาะไปนั่นขึ้นไปถึงเบตงอะพอถึงเบตงมันข้ามสันเขาลงไปฝั่งนู้นมันก็มีทางน้ำอะ ที่ลงไปถึงทางเคด้า
พระพุทธรูปองค์หนึ่งสมัยศรีวิชัยที่ถูกค้นพบในถ้ำของวัดคูหาภิมุขจังหวัดยะลา เป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติขนาดใหญ่ ศิลปะแบบศรีวิชัย คาดว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ มีลักษณะพิเศษต่างไปจากพระนอนองค์อื่น คือมีพญานาคแผ่พังพานอยู่เหนือเศียร ทำให้มีผู้สันนิษฐานว่าเดิมอาจเป็นเทวรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ตามศาสนาพราหมณ์ ต่อมาเมื่อพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้ามายังดินแดนส่วนนี้ จึงได้ดัดแปลงเทวรูปดังกล่าวให้เป็นพระพุทธรูปดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ห่างจากถ้ำคูหาไปไม่ไกลคือถ้ำศิลป์ซึ่งนอกจากจะพบหลักฐานของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์แล้ว ยังมีภาพเขียนสีพุทธประวัติและภาพพระพุทธเจ้าในคติทางมหายาน มีอายุไม่ต่ำกว่าพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ที่นี่น่าจะถูกใช้เป็นที่จำศีลภาวนาของบรรดาพระภิกษุและนักพรตในสมัยโบราณ
ภาพที่มันปรากฏอยู่เนี่ยมันเป็นภาพเขียนสีที่ทางพุทธประวัติลางๆแล้วพุทธเจ้านั่งกลางที่อาจจะขนาบไปด้วยพระโพธิสัตว์แล้วมีภาพที่เป็นเรื่องลูกพญามารน่ะไล่ลำอะไรพวกนี้ที่อาจารย์ศิลป์ไปตีความอันนี้ก็เป็นภาพทางพุทธประวัติเรื่องพุทธศาสนามันก็เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์น่ะ ที่คนเข้าไปทำพิธีกรรมต่างๆเลยถึงได้มีการฝัง พระพิมพ์อะไรพวกนี้ที่จริงไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีชุมชนโบราณอยู่ด้วย มันเป็นเมือง ที่อยู่ริมน้ำปัตตานีแถวๆนั้นน่ะมันกลายเป็นสนามสนามบินไปผมไปมัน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 ไถเรียบแล้วหมดแล้วเพราะเจอโบราณวัตถุเศษกระเบื้องเศษกระเบื้องต่างๆเนี่ยแต่ร่วมเป็นเมืองเพราะมันใกล้กับลำน้ำ
กลุ่มเมืองที่สามบนเส้นทางข้ามคาบสมุทรเคดาปัตตานี คือกลุ่มเมืองบริเวณหุบเขาบูจังที่รัฐเคดาประเทศมาเลเซีย โบราณวัตถุที่พบในเขตนี้เป็นจารึกสำคัญ คือ จารึกมหานาวิกะพุทธคุป อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด รวมถึงศาสนสถานของชาวฮินดูที่เรียกว่าจันทิจำนวนมาก
นะคะซึ่งมีหลายกลุ่มมากตามเขาเรียกว่าต้นน้ำต้นน้ำของของภูเขาของแม่น้ำต่างๆนะเหนือเหนือหุบเขาบูจางขึ้นไปก็จะมีหลากหลายมี ที่เขาสำรวจมายี่สิบกว่าแห่งมันเจอพุทธศาสนาไหมเจอบางส่วนแล้วก็จารึกที่สำคัญด้วย จะจารึกมหานาวิกะคุปตะนะคะตรงนี้เป็นจารึกซึ่งเป็นกลุ่มของสมาคมพ่อค้า
จากข้อมูลทางโบราณคดีดังกล่าวทำให้เห็นว่ากลุ่มเมืองทั้งสามต่างได้รับอิทธิพลของศาสนาฮินดูและพุทธศาสนามหายานซึ่งมีความร่วมสมัยกับศรีวิชัย ศรีวิชัยไม่ใช่อาณาจักรที่มีราชวงศ์ใดราชวงศ์หนึ่งปกครองตามที่เคยเชื่อกันมา แต่ศรีวิชัยคือเครือข่ายบ้านเมืองที่ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจการค้าระหว่างจีน อินเดีย กับเมืองท่าต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจการค้าในรูปแบบเดียวกัน ซึ่งนำไปสู่ลักษณะทางศิลปกรรม ในความเชื่อทางศาสนาพุทธแบบมหายานร่วมกัน
ศาสตราจารย์วอลเตอร์ ที่คอร์เนลแหละ ท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นอาณาจักรมันเป็นสหพันธรัฐ เมืองท่า ในเขตทะเลอ่ะมันก็เป็น state ของมันอย่างเงี้ยแล้วมันมี network มันแล้วมันก็มี king ที่ผลัดกันตั้งขึ้นมาเพราะนั่นเป็นผู้นำทางบารมี ไม่ใช่ผู้นำที่มีอำนาจ ถ้าเป็น centralized state เนี่ยมันต้อง ว่ากันเลยแล้วไอ้นี่เป็นศูนย์กลางเลยมันใช่ไหมแต่ไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับเฉพาะตัวบุคคลแล้วมันก็รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวในนามของศรีวิชัยมันก็มีการขยายเครือข่าย ทั้งทะเลหมู่เกาะและคาบสมุทร ในคาบสมุทรก็หมายถึงเคด้าปัตตานีรวมทั้งชัยยาด้วย ครับนะอันนี้มันก็พูดถึงในแวดแวดวงของศรีวิชัย
จะเป็นลักษณะที่ว่าเมืองแต่ละเมืองอยู่ร่วมกันเป็นสมาพันธรัฐ นะคะแล้วเมืองไหนเข้มแข็ง ก็จะเหมือนว่าขึ้นมาเป็นขึ้นมาเป็นผู้นำ นะคะขึ้นมาเป็นผู้นำส่วนรัฐอื่นๆที่แบบว่าอยู่โดยรอบแต่อยู่ภายใต้สมาพันธรัฐตัวนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะส่งของหรือว่าอยู่ภายใต้ ภายใต้ผู้นำคล้ายๆกับว่าอยู่ในร่มพวกรัฐกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเมืองท่า
ลังกาสุกะเจริญขึ้นมาร่วมสมัยกับยุคสหพันธรัฐเมืองท่าศรีวิชัย มีขอบเขตและเครือข่ายครอบคลุมกลุ่มบ้านเมือง ที่ตั้งอยู่บนเส้นทางข้ามคาบสมุทร โดยมีเมืองสำคัญตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งของทะเล ฝั่งตะวันออกมีเมืองยะรัง ซึ่งเป็นเมืองท่าสำหรับค้าขายกับจีน เขมร ชวา และอื่นๆ ในขณะที่เมืองไซบุรี หรือเมืองเคดะ เป็นเมืองสำคัญฝั่งทะเลตะวันตก เป็นที่ค้าขายกับเมืองต่างๆ ทางทิศตะวันตก เช่น อินเดีย อาหรับ เปอร์เซีย
ฝั่งทางแถบบูจังเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของพ่อค้าที่เข้ามา มันไม่ใช่มีเครือข่ายที่เราเห็นชัดแบบที่มันสัมพันธ์กับชัยยาสัมพันธ์กับทางสุมาตราทาง เกาะชวาหรือว่าไปยาวไปจนถึงบาหลีอะไรพวกนี้พื้นที่ทางภูมิศาสตร์เขาเนี่ย มันขาด มันขาดตอนกับพวกพวกศรีวิชัยเยอะเพราะว่าเขาอยู่ฝั่ง ฝั่งอันดามันนะคะเป็นอันดามันซึ่งรับ รับพ่อค้าที่เดินทางเนี่ยข้ามฝั่งมาไม่ว่าจะเขตอินเดียใต้หรือมาจากลังกาอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้เขาก็จะเป็นพวกฮินดูเป็นพ่อค้าแบบฮินดูแล้วก็เป็นสถานีการค้าขนาดเล็กนะคะเป็นขนาดเล็กไม่ใหญ่ถ้าไปดูศาสนสถานแล้วดูกลุ่มคนดูอะไรแล้วไม่ใหญ่มาก
ที่ประเทศอินเดีย กำแพงทางด้านทิศใต้ของวัดราชวาระแห่งเมืองตันชอ ได้ปรากฏหลักฐานจากจารึกถึงเมืองลังกาสุกะ เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ว่า อิลังกาโสกา ไม่เคยแพ้ในสนามรบ หรือเก่งกล้าในการรบ นั่นอาจสะท้อนสภาพบ้านเมืองของลังกาสุกะในช่วงเวลานั้น ว่าเป็นเมืองการค้าชายฝั่ง ซึ่งมั่งคั่ง มีความมั่นคงและความสงบสุข ทั้งอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร และผลหมากรากไม้นานาพันธุ์ อีกทั้งพุทธศาสนามหายาน เรืองรองอยู่เหนือคาบสมุทรมาลายู